สวัสดีจ้าสาว คลิปนี้สาวกสิเป็นไกด์นำเที่ยว พาทุกคนมาเที่ยวที่วนอุทยานเขากระโดงจ้า ตั้งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์เด้อจ้า ก่อนที่จะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศ เฮากะมากราบไหว้พระพุทธรูปก่อนจ้า นี่ก็เป็นทางขึ้นเขากระโดงนะคะ ก็จะมีบันไดหลายขั้นเลยจ้า แต่ว่ามื้อนี้สาวก็สิย่างขึ้นไปเทิงๆบ่ฮอดดอก สาวก็สิพาทุกคนนั่งรถสองแถวขึ้นไปคือเก่าละจ้า เป็นครั้งที่สองนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวหม่องนี้ นี่ค่ารถขึ้นไปกะคนละ 40 บาทนะคะ ไปกลับนั่งรถขึ้นเขา มันก็สิหวาดเสียวแหน่อยู่เดะเนาะ โซเฟอร์ก็พาขับซิ่งซิ่ง นี่จ้า เก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกๆคนเบิ่ง โดนๆสิได้ออกจากสวนจากไร่จากนาก็เลยอยากเก็บภาพบรรยากาศในการมาเที่ยวเทื่อนี้ให้ FC ให้คุณพ่อคุณแม่ คุณพี่คุณป้าคุณลุงคุณน้าคุณอาได้เบิ่งจ้า มาฮอดข้างบนแล้วจ้า เพิ่นก็จะมีร้านกาแฟ มีจุดชมวิวให้เราถ่ายรูป แล้วก็มีพระพุทธรูปใหญ่ประดิษฐานขึ้นให้เราให้นักท่องเที่ยวมาสักการะบูชา นี่ก็จะเป็นจุดชมวิว ให้เราได้ชมวิว เห็นเมืองบุรีรัมย์ทั้งเบิดเลยจ้า ป๊าด งามคักเนาะ ก็จะเห็นสนามฟุตบอลช้างอารีนา ซึ่งเป็นที่ขึ้นชื่อในจังหวัดบุรีรัมย์เด้อจ้า ผู้ใดที่เป็นสายเที่ยว ก็ขอเชิญชวนให้มาเที่ยวเมืองบุรีรัมย์ มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายอย่างเลยจ้า อย่างเช่น ปราสาทหินพนมรุ้ง ปราสาทเมืองต่ำ วนอุทยานเขากระโดง หม้องนี้ที่สาวพาทุกคนมาเบิ่งนี่ล่ะจ้า ทางนี้ก็จะเป็นทางลงไปเบิ่งปล่องภูเขาไฟ ซึ่งในสมัยแต่กี้แถวนี้จะเป็นภูเขาไฟเก่าเด้อจ้า ให้นั่งเซามีแรงก่อนเด้อ จั่งสิพาทุกคนย่างไปต่อ หลังจากนั้นเราก็จะมาเบิ่งปล่องภูเขาไฟ อันนี้ก็จะเป็นหม้องที่ให้คู่รักนะคะ คู่ใดที่มาหม้องนี้ก็จะมีตำนานว่าถ้าผู้ใดคู่ใดได้คล้องกุญแจไว้อยู่นี่สิเฮ็ดให้ความรักสมหวังจ้า มาเด้อ คู่ใดอยากมีความฮักสมหวัง พากันมาเที่ยวแล้วก็มาคล้องกุญแจอยู่ปล่องภูเขาไฟหม่องนี้เด้อจ้า สำหรับสาวบ่ขออิหยังมากมายดอกจ้า ขอแค่มี FC ที่น่าฮัก ฮักสาวตลอดไป และก็ติดตามผลงานสาวตลอดไปเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ ขอบคุณทุกคนหลายๆ เด้อจ้า